ทุนมีความเสี่ยงกันหน่อยจะมาเล่นแชร์ไหม
โอ้โฮไม่ได้เล่นเลยครับเล่นแชร์นี่
เคยเล่นแชร์ไหม
คือไม่เคยนะแต่คนใกล้ตัวอย่างเงี้ยคนใกล้ชิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยได้ยินเราก็เคยเห็นอยู่นะครับมันก็มีความเสี่ยงมันก็มีความเสี่ยง
ค่ะ เนาะ ถูกโกง ใช่นะก็บางคนก็ถูกโกงแชร์เชิดหนีไปเลยนะคะแต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่น้องคนหนึ่งถูกให้ไปเล่นแชร์ในวงหนึ่งพอไม่มีเงินส่งค่าแชร์เนี่ยเท้าแชร์นะให้ขายบริการทางเพศเลยนะ
ใช่ อืม คือบังคับเลย
บังคับเลยอะค่ะแล้วก็มีการถ่ายคลิปดูตัวให้ตัวอย่างว่าคนอื่นที่ไม่ทำก็โดนเหมือนกันนะถูกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เรื่องนี้เนี่ยคือพ่อของเจ้าตัวเนี่ยนะคะเห็นแล้วทนไม่ได้นะคะก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะคุณพ่อพาลูกสาวอายุ
ครับ
19 ปีค่ะมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราบอกว่าถูกนายภาคินขัดแปลงหรือว่าแบงค์เท้าแชร์ค่ะบังคับข่มขู่ให้ไปขายบริการเอาเงินมาจ่ายค่าแชร์ที่เล่นอยู่นั่นแหละคือลูกเนี่ยต้องหนีไปต่างจังหวัดเลยนะเพราะว่ากลัวจะถูกยกพวกมาทำร้าย
อืม
เพราะมันมีกรณีของลูกแชร์คนอื่นๆก็โดนแล้วก็คือเหมือนส่งคลิปมาขู่นะว่าถ้าเกิดไม่ทำจะโดนแบบนี้
อืม ครับผมนะฮะตัวเขาเนี่ยนะฮะก็บอกนะครับว่ารู้จักกับนายแบงค์เนี่ยทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ ชวนให้มาเล่นแชร์ชื่อว่าแชร์บ้านแชร์แบงค์นะครับเล่นเนี่ยนะฮะ มือละ 6,000 ก็งวดนี้ตั้งใจจะเปียร์ขึ้นมาแล้วล่ะก็เปียร์แชร์เนี่ยนะฮะแข่งกับคนอื่นเขียนดอกไป 3,500 คุณผู้ชม ก็ได้จริงๆล่ะนะฮะ 6,000 เขียนดอกไป 3,500 เนี่ยก็ได้เงินสดมา 2,500 นะครับจากนั้นก็ต้องส่งเงินทุกๆ5วันครั้งละ750บาทเวลาเขาเก็บเงินเนี่ยเขาเก็บเป็นงวดงวดละ5วันเก็บที5วันเก็บที
อ๋อ
ถ้าไม่มีส่งถ้าครบ5วันแล้วไม่มีส่งโดนปรับชั่วโมงละ50ชั่วโมงละนะคุณผู้ชม
โหดนะ
ชั่วโมงละ50บาทนะครับถ้าเกินเที่ยงวันจะถูกปรับวันละ500บาททันที ตัวเองก็ไม่มีเงินครับไม่มีเงินส่งระยะหลังนะฮะโดนปรับตอนนี้ยอดหนี้รวมๆเนี่ยประมาณ 10,000 บาทเข้าไปละ
อ๋อเป็นแสนเป็นแสนเลย
100,000 บาทเข้าไปละขออภัยครับ
นะคะคือเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเท้าแชร์ในแบงค์เนี่ยนะขู่ต่างๆเลยขู่เยอะมากขู่จนเธอกลัวค่ะส่งคลิปทำร้ายผู้หญิงข่มขู่ทางข้อความนะคะแล้วก็มีการยึดรถมอเตอร์ไซค์ของเธอเพราะว่าตอนที่ขอให้มาเคลียร์นอกบ้านเอามาใช้หนี้เธอก็ออกนอกบ้านไปนะคะนี่อันนี้เป็นคลิปขู่ที่ส่งไปให้ว่ามีการซ้อมเขาอ้างว่าเป็นลูกแชร์คนอื่นนะ
เออ คือ
ที่ไม่ยอมส่งนี่โอ้โห
โอ้โหคือเขาบอกเนี่ยถ้าไม่ส่งนะจะโดนแบบนี้แล้วก็ส่งคลิปอย่างนี้มาให้อะคุณผู้ชมน้องเขาก็กลัวสิว่า
น้องกลัว
โอ้เราจะเป็นเหยื่อแบบในคลิปหรือเปล่า
อย่างที่บอกกันไปอะค่ะเนี่ยคือโอ้ยโหดจริงนะคะนายแบงก์ก็โทรมานะบอกว่าให้ออกไปเคลียร์เธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ที่เธอขี่ออกไปอะเป็นมอเตอร์ไซค์ของพ่อ แบงก์บอกว่า เฮ้ยไม่จ่ายดอกเบี้ยยึดมอเตอร์ไซค์
อืม
ทำไงได้อะหนูเป็นผู้หญิงอะพี่
เออ
มันจะยึดหนูก็ต้องให้มอเตอร์ไซค์มันไปนะคะ
ครับ
พอกลับมาบ้านพ่อถามมอเตอร์ไซค์พ่อหายไปไหนเธอบอกว่าโดนเนี่ยโดนเท้าแชร์โดนในแบงค์เนี่ย ยึดไปพ่อไม่ยอมค่ะพ่อติดต่อขอไถ่รถคืนมาถามว่าไถ่รถคืนมาได้แต่หลังจากนั้นเธอโดนอะไรเธอโดนข่มขู่ตลอดเลยนะคะ
อืม อืมนะฮะ
ต้องหนีอะต้องหนีอะ
แล้วใน ใช่แล้วในที่สุดเนี่ยนะฮะก็ให้ตัวเองเนี่ยไปขายบริการทางเพศเขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินส่งเนี่ยก็ไปขายตัวซะเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายค่างวดแชร์ เขาเลยตัดสินใจครับหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับไปอยู่ที่ชลบุรีนะฮะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกลับมาปรึกษาพ่อที่ฉะเชิงเทราแล้วก็มาแจ้งความวันนี้ครับ
เขาบอกว่าออกมาคุยออกมาเคลียร์ได้ไหมหนูก็เลยออกไปแต่คนชื่อแบงค์ไม่ได้มาคนชื่อแบงค์ให้คนชื่อท็อปมาแทนค่ะ
อืม
มาเอารถหนูไปที่ใต้สะพานท่าข้าม
ตอนนั้นเรายังติดเขาอยู่เท่าไหร่
ตอนนั้นหนูติดเขาแค่ไม่กี่บาทเองค่ะ
ไม่กี่บาทประมาณ
ประมาณสัก2-3 พันเองค่ะ
2-3 พันเอารถเราไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องให้เขาไปทำไมเราถึงให้เขาไป
ใช่เขาแบบเขาบังคับขู่เข็ญเขาบอกทำอย่างนี้ได้ไงถ้าเกิดไม่มีเงินก็เอารถมาให้พี่แล้วก็ แล้วก็มีเงินเมื่อไหร่ก็มาถ่ายรถออก
ได้เขามาบังคับข่มขู่อะไรอะไรอีกไหมเพื่อจะให้เงินคืน
มีค่ะมีข่มขู่เขาบอกว่าถ้าเกิดหนูไม่มีเงินใช้คืนเขาก็ให้หนูไปขายบริการเอาเงินมาใช้คืนเขาค่ะหนูต้องหนีไปอยู่ที่ชลบุรีค่ะ
แต่ยืนยันนะเขาข่มขู่เราว่าให้เราไปขายบริการเอาเงินมาใช้นี่
ใช่ค่ะหนูมีหลักฐานมีอะไรที่เขาส่งมาให้หนูที่เขาส่งมาหาหนูค่ะ
โอ้ฮะนี่นะฮะฟังจากเธอ
ดีนะที่เธอยังไม่ตกเป็นเหยื่อหรืออะไรยังไงนะคือแบบว่ารีบมาแจ้งความซะก่อนนะคะ
อืม
แล้วบอกแล้วว่ามันไม่ใช่แค่นี้ไง
ครับ
นอกจากสองพ่อลูกแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีเหยื่อที่โดนแบบนี้เหมือนกันมาแจ้งความแล้วคนนึงค่ะวันนี้แม่ของผู้เสียหายนะซึ่งเป็นผู้ชายอายุ19อันนี้เป็นผู้ชายก็โดนนะมาแจ้งความแล้วก็มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมเธอก็เล่าให้ฟังเธอบอกว่าลูกชายฉันก็โดนเหมือนกันเลยหลอกให้เข้าไปเล่นในแชร์ในวงนี้
อืม
6,000 บาทเหมือนกันดอกเบี้ยร้อยละ20ต้องส่งดอกเบี้ยจำนวนเงิน 1,200 บาททุก5วันขาดส่งถูกขู่แล้วก็มาทำร้ายถึงที่เลยนะคะ
อืม
แล้วแม่เนี่ยนะของเด็กผู้ชายวัย19เนี่ยนะบอกว่า ก็รู้มาว่ามีคนอื่นก็โดนเหมือนกับที่ลูกเธอโดนแล้วก็เหมือนกับน้องวัย
อืม
ถ้าไม่มีเงินส่งค่าแชร์
19โดนค่ะ
ครับ
ก็ให้ไปกู้เงินต่อคุณแม่นี่โดนลูกชายโดนหลอกให้ไปลงแชร์ค่ะแล้วก็เหมือนกับ ถ้าไม่มีเงินส่งค่าแชร์ก็ให้ไปกู้เงินต่อค่ะแล้วก็พอกู้เงินต่อเสร็จปุ๊บไม่มีตังค์ส่งเงินกู้อีกลูกชายกู้เงินมา 6,000 ค่ะดอกร้อยละ25 วันต้องส่งดอก 1,200 ค่ะ
อืมแล้วถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็คือส่งข้อความมาว่าขู่จะมาทำร้ายค่ะ
อืม แล้วพอข้อความมาทำร้ายแล้วลูกเราทำไง
บอกแม่ค่ะเขาเป็นเท้าแชร์เป็นคนติดต่อมาค่ะว่าให้ติดต่อผู้ปกครอง
อืม
แล้วก็คือว่าจะมาเก็บตังค์ที่แม่ค่ะแต่แม่ไม่ยอมจ่ายเพราะว่า
อืม
ทำไมต้องจ่ายด้วย 1,200 เนี่ยน้องเขาโดน
คือลักษณะเนี่ย ไม่เหมือนแชร์และเหมือนกู้นอกระบบนะแล้วก็เก็บดอกเบี้ยแบบดอกเบี้ยก็เยอะพอสมควรด้วยนะฮะแต่ว่าตอนชักชวนกันอะชวนกันเล่นแชร์เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ลักษณะเนี่ยนะฮะโอ้โหดูไปก็ไม่ต่างจาก
แต่ว่า
กู้นอกระบบเลยนะฮะ
เรื่องนี้ผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าเขาห้ามคิดดอกเบี้ยเงินกู้โหดเกินโทษรุนแรงเนี่ยคุก2ปี
อืม อืม
ปรับ 200,000 เลยนะคะก็เนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกันไปละ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมมา
นะคะ